สวัสดีค่ะที่นี่ช่องแสงทองพารวยนะคะ
ปู่เดือนชัยเลือกธูป
พาพี่น้องท่านผู้ชม
จุดเสี่ยงทายนะครับ
มาทำบุญ
เสี่ยง
ปู่เดือนชัยกำลังจุด
พิธีบวงสรวงวิรูปักษ์
ธูปเทียนทายพี่น้องขอ
ที่ศาลปู่เทพลำห้วยทับทันนะคะ
เลือกธูป
เลขมงคลเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ก็รวมตัวหลายอาจารย์ค่ะ
หนึ่งดอกแล้วก็
เพื่อขอเลขมงคล
มีอาจารย์แซมปู่เดือนชัย
เสี่ยงทาย นะครับ
หรือพี่น้องเนาะบางคน
ปู่เทพ
ได้เสี่ยง
ช่างจรวด
หรือมาเอาแนวทางในการเนาะปู่เดือนชัยศาลปู่เทพ
ก็มาเนาะค่ะเนาะ ทำพิธีบวงสรวง
เป็นตำหนัก
อยู่ที่ตำหนักปู่เทพครับพี่น้องติดไปเนาะอยู่ที่ตำหนักปู่เทพ
ที่บ้านกะทิ
โด่งดังมาเมื่อ
แล้ว มาตามต่อขอโชคขอลาภนะคะพี่น้อง
อยู่ที่หน้าศาลท้าววิรูปักษ์ครับพี่น้องเนาะ
2-3 ปีนะครับ
อยู่ที่หน้าศาลท้าววิรูปักษ์
ตอนนี้ปู่เดือนชัยเดินทางมาทำ
ปู่เทพ
เทพ ห้วยทับทัน พร้อมกับช่องดังนะครับ วันนี้ ช่างจรวด
ช่างจรวดก็มาด้วยเนาะพี่น้องเนาะ
ทำพิธีบวงสรวง
ดัง มาด้วยนะครับ
ศาลวิรูปักษ์
ปู่เดือนชัยก็
อาจารย์ดังนะครับ แล้วก็
จุดธูปมงคล
มีแม่ล่างมาด้วย
ที่หรือพี่น้องเนาะ
หลายๆอาจารย์นะครับรอติดตามรับชมไปเรื่อยๆ
อยู่หน้าศาลท้าววิรูปักษ์ครับพี่น้อง ของปู่เทพครับพี่น้องเนาะ
พร้อมๆกันนะครับ
มีอาจารย์ดังๆมากครับพี่น้อง
มีแต่อาจารย์ดังๆวันนี้มารวมตัวกันที่ศาลปู่เทพลำห้วยทับทัน
ที่ อาจารย์คำนวณ มาที่ตำหนักปู่เทพเนาะ
ธูป
พี่น้องเข้ากับเขามา
ธูปเสี่ยงทายของ
รอลุ้นตัวเลขไปกันนะ
แล้วก็ติดตาม
ท่าน
พี่น้อง
เบิ่งให้จบเลยพี่น้อง
น่าจะเป็นของอาจารย์แซมครับอีกต้นหนึ่งน่าจะเป็นของปู่เดือนชัย
บางเทื่อคลิปอาจสิยาวไปเนาะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเนาะ
พี่น้องเข้า ต้องเบิ่งให้จบ
สาธุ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 
บางเทื่อ เราจะได้มีโชคมีชัยในกันครับพี่น้อง
อิมินา สักกาเรนะ
ไม่มีไมค์
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโณกิติตาโรภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา
คนสุรินทร์ทีวีก็มานะคะ
ติ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะวัตเตยังสัตุสาสเน
<laughs>
พุทธังเมวันตมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหตุงตัสสเตยัสสา กายเยนะวาจายวเจตสา
ช่องบ่อเชียงคาน
ครับผมสวัสดีครับ
วา พุทเทกุกมังปะกตังมายายังพุทโธปฏิคันหตุอัจยันตังการันตะเรสังวริตุงวพุทเทสวากาโตภะคะว
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้สุดยอดนะ
ตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
น้อยซับนำโชคก็มานะคะ
โอ้ตอนไหนซ้ำนั่น อืม
ปัจจตังเว
ค่ะ
ตอนนั้นได้ซ้ำนั่น
ทิตาโพวิญโยเต
สามอันพ่อแต่ว่าโต้ปล่อยโต้
นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง
ปล่อยผ้าลง ไอ้ลูกน้อง
เอ เตนะสัจวัจเจนะวัตเตยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันตมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตยัสสะ อาเยนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังอารันตเรสังวริตุงวธัมเม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติดังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาภุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง
พิธีที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
เอ เตนะสัจวัชเชนะ
พี่น้องเฮา บ่พลาดเด้อ
วัตเตยังสาธุสาสเน
การทำพิธีที่ยิ่งใหญ่มาก
สังฆังเมวันดามาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตยัสสะ กายเนวาจายวัจเจตสาวาสังเกปุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิกันหาตุอาเจยันตังปารันตะเรสังวริตุงวสังเก สมันตา จักวาเลสุอัตระกจันตุเดวตา สัทธัมมังมุนิรยสาสุนันตุ สักกโมกดัง ตะเก กาเมจารุเป คิลิสิกลตาเด จันดริเก วิมานเด ดีเประเตจากาเม ตรุวนาคาเนเกหาวทุมหิเกเต อุมาจยันตุเทวา ชาระทาราวิสเมยกกันดบราการ ติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอายัมมทันตา ธัมมัสสวนกโรอายัมมทันตา ธัมมัสสวนกโร อายัมมทันตา สาธุสาธุอุอาอินุนินะมะอัตโตวัตโตวัสนาบาการมาตาพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์บ้านวัดโรงเรียนกุญเจียนบันตาสถานที่แห่งนี้ปังกรมาตาสุปตานล่างสังขารปุรุษีปรมาตาสุปเทพเทพพรหมองอินเทวดารุกะเทวดาปรมาตุมภูมิตานเจ้าที่พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดปริยัตโตเสดบังการุยะอนามาตาสุปตินแผ่นดินนี้บังการุยะโตโสปติ อรมาเตอเปิดทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14วาดานธรณีนี้เป็นพยานข้าประสิทธิ์มีอาจารย์ผู้ใดเป็นนั่นจับพันตันตาพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดปริยัตตานสถานที่นะมีนะมานะจาริติปรนันโตอันโตโสมาการโรมาเตเวโสปเตเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าภูมิเจ้าที่ปรมาตาสุปกเตกุมารเจ้ากุมารทองกองมังกโสปรมาเตสุปฏิปุรุสีทั้ง108 109เรียวเศร้ามากเต พ่อแก่แม่เฒ่าริยเตาเสามาโกโตโสปรมาเตเวโสปรมาตาทุกลูกทุกองค์คนนามปรมาตาเจจีอาจารย์ครูบาอาจารย์ปราชญ์ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานดวงจิตดวงธรรมทั้งหลายปรมาตาสุปแตงทุกแขนงอริแม่แตงเซงแมงโกโตโสปตาวข้าพเจ้ากับผมหนูเรียนชัยสร้างธุระปรมาตาสุปตองปอปองปองอเดอเดอบักกโรมาโตโสมาเตวมาหอดเดวปรมาเติดพุทธังเปิด ธรรมังเปิดสังฆังเปิดปริยโตโสบังกติวิโสอริยโตโสปตุงกุงมกรมาตาสุปตุงวิสุงวิสุงไม่ยุงสูงกว่าไม่ยางไม่อลังสูงกว่าไม่เผาขอเหนียวขอเจ้าขอกำก็กินได้คือเก่าพระมาเตาเศร้ามากโตนโมเปิด
นั่งไกลๆ
อริยันตันส้นมันโกเตโสมาโกริยโตโสมันนังกริโยนังกโตโสนังกริยเตนะเชิญท่านตะเรมาตันสันมันโกทั้งหลายทั้งปวงกองมังกะเรามาเตยโสไม่โกประมาตันเจียนเจียนขวัญไหวปรมาตาสุปโตโอรมาไตเทมาตูทูปีทูปะปรมาไตดอกไม้ทูบเทียนเทียนมาลามาเตนเชียงเทียนขวัญไหวปรมาไตผลไม้ต่างๆกริยาต่างสังมังกตนส้นมันเตนเป็นโซปโตทั้งหมดทั้งปวงกองมังกตวมกล่าวรวมปริยโตโส อริยมาตาสุปเตนเป็นส้นมนการุยโตโสปรมาตาสุปเตหิเนมโกริยโตโสปกตากามุกริยโตโสมาอริยติ
มันร้อนบ่
อริยันตนตนมันกันสนมนกริยติหินามาตามามะมามาปริยนามาเตนะเชิญปรมาเตนตุนมันตับลงประทับปริยตาสุปกตนสนมนกริยมาตาณสถานที่แห่งนี้ปริยเต นะโมเปิดธรรมโมเปิดสังโฆเปิดปรมาตังกริยตาสุปตังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโลกพระหันนะจำเป็นโมบังเกิดเปิดพมกตายติมามาอุวาอีนินินานะมังกโตโซลมาตออรมาตอสุปเตินเกิดมังกรมาเตินบริเอิญกมาปรมาตาสัมปกตอปอกมังกรมาเตวเอวมากส่วนบนกลโลมาตวงดวงสินดวงธรรมโมมัมมัมสรยมมาตาสุปแตงสุกันแหนงแกงแมงกตูธรรมบรรลุบันดาลปรมาตึกธรรมบกตึกธรรมเทศนาธรรมโมธรรมจาออกปองธรรมน้องของธรรมโอมัมมัมสุรัมมาโตสุริยโตสุริยติหินามาตาสุตามาเติดมาเปิดปริยันตนสุมันตุนุนมังกาเตาบุญเก่าบุญใหม่ปรมีอัตโตโสมาตานตาสังขารพวกข้าพเจ้าทั้งหลายปุรมาติงทั้งหญิงทั้งชายปริยานามาตอมบอมเทียงกริยามาเตียงเมียงกาสู่ปรมาตาผู้อยู่ผู้อาศัยปรมาติเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเฮียนปรมาเตียนเจ้าให้เจ้าหน้าปรมาตาเจ้าฟ้าเจ้าดินปรมินติเวนสุนมาตามอริยมาตานตาสังขารอรมาติเทพบ่ถือบ้องบ่ถือการมาตองทำนองความธรรมบุรมาตาสุมาตาบ่ถือหูถือตามนุษย์ชนปรมาตอนสดมันตอกทั้งนอกและทั้งในทั้งฝ่ายธรรมและฝ่ายโลกกรมาตอกทรงมากาเตาคอยสู่เจ้าอรมาเตาสุมาเตียนเป็นส่วนมาตามบโหสิกรรมไม่ล้างสังขารวรยันตันสันมันกตาสุเมเตเวโสอริยติหินามาตาสุปตามเมื่อโหสิกรรมแล้วอะไรแม่แต่สุปตานล้างสังขารกันละมาเตือนเตือนเหมือนกับโซโลมาโตโซไลโมหนามาตาสุดามาตาสุลามาติชีวิตที่เหลือบาลามาตันก็กินก็ทำก็ท่านบาลามาตันสันมันกโตโซบาตามก็เหตุก็ทั้งมันลามาเตก็เหตุก็สั่งกันลามาตาพุทธศาสนาพุทธมาตาสุมาเตียนบานเฮียนที่อยู่ที่อาศัยบังการโรมาตนผู้คนทั้งหลายบังกตันเสียมันในศีลในธรรมบริยันนามาตาศีลห้าศีลแปดศีล10 127ตาลามาเตเสเป็นกแต พ่อแม่ปรามาตาสุปเตียงเตียงมังกะต้นสนมันกรามาตันทุกคนทุกตันปรามาไตอาศัยผู้อื่นมาเกิดเกิดมากรามาตอนมาเมื่อนี้ขอศีลขอธรรมขอพรปริยตอนสอนบันกรยาตายขายวันปริยตอนส้นมังกัวอารามาโตโซมาตุตามมนุษย์ปรามาตูไหวคู่ศีลคู่ธรรมมังกรามาตวงบวงสรวงกุงมังกังกานาเตียนเชียงเตียนของไหวที่ได้ก้าวแล้วก็ดียังบ่ก้าวแล้วก็ดีปรามาตาสู้ปะเตียนที่เห็นอยู่นี่ปรามาเตือนอัญเชิญปรามาตาปะทะมารามาไตเห็นนะปะโกโกมารามาไตยากันไดกับฉันหลดปะกรามาตูปูหนูอยากได้ทะเลหกโตรางวัลที่หนึ่งสลากสีแดงอองแมงแมงกรามาตองเงินทองทรัพย์สมบัติปรมาตาสมบัติตมบริยตาสุปไตยพระก็อยากได้โยมก็อยากได้ปรมาตาผู้บ้านน้ำกันก็อยากได้สุคนอรมาตอนส่วนมันแตนขันมาแมนยาปากยาเวากรามาเตากินแล้วฉันแล้วปรมาแตวเซลมาตาปรับแล้วปรมาแตวสู่ปรมาโตกจงให้โชคให้ลาภอรมาโตกจงให้ความสุขความเจริญแก่ลูกแก่หลานแก่สังขารอริยตาสุนมาตอนผู้มาขอปรมาตาผู้มากราบมาไหว้ปรมาตาสู่มาโตกทั้งยูทูบโทรทัศน์ทีวีปรมาตองสู่ซองให้โชคให้หมานปรมาตาสันมังกรเยเอวัมเมสุตังกัมมังกังซองลองมังกังสุลมาตองสอสองสองสองสอสองสองสองสอโดนมาต่อสอดมังกรมาตนส่วนบนกะเลนเวเตเวโซโอรยะโตโสมาโตทั้งหมดทั้งปวงกรมาโตนะโมเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดนะโม
สาธุ สาธุ สา
สาธุ สาธุ สาธุ
โมเปิดโมเปิด
อาจารย์เจเด็ดก็มาด้วยครับพี่น้องเนาะเพิ่งมาถึง
เอาไปมีอันใดก็ว่ารถเด้อข่อยมีซ้ำนี่ละ มันน้องมาแนงมับนี่ละ
ขออัญเชิญเทวามหาราชณพื้นดินณอากาศสถาน
อยู่ใน
โปรดมาเป็น
ทุดง
ของปู่เทพ
อยู่ในนี่มันก็มีแค่
ปู่เทพเมื่อที่แล้วนี้
ประกอบการสร้างความดีบัดนี้ กายวาจาจิตตังอหังวันทามิขอเหล่าเทพาอารักษ์ทั้งหลาย ขอเหล่าพระภูมิทั้งหลาย ทั้งพระพุทธทั้งพระธรรมทั้งพระสงฆ์อีกทั้งคุณบิดาคุณมารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย ทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์ทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งอาจารย์หนูเดือนชัย อาจารย์แซม ช่างจรวดช่างดัด ปู่ศรีห้วยทับทันแม่ครูรัตดา แม่ครูสถาพรเด้อพร้อมทั้งอาจารย์เจเด็ดนะครับ มาทำพิธีเปิดศาลท้าววิรูปักษ์ขอให้เทพารักษ์ทั้งหลาย จงเสด็จลีลาสิทธิพรชัย ขอให้ที่นี้จงกลายเป็นที่เสี่ยงโชค เสี่ยงลาภอำนวยโชคลาภให้กับบรรดาพี่น้องที่มาพึ่งใบบุญ ขอให้ที่ตรงนี้จงประทานโชค ประทานทรัพย์ให้แก่ผู้ที่เคารพนับถือท้าววิรูปักโขด้วยเทินสา
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
เลขคู่นู้นเรียนเลขอาจารย์ตัวนี้เลขอาจารย์หาสามเลขคู่นู้นหาหนึ่ง
51
ก็มาคู่กันเนาะ ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อาจารย์ให้53เม็ดเดียว ปู่หนูนี่ให้51อาจารย์บอกว่างวดนี้มี5 ล้าน
5 ล้าน ขอโอกาสขออนุญาตเด้อสุผู้สุวงสุสุตนคนน้ำ หลังสังขารพอกันไหมเนาะญาติบัตรคำเด้อ ผู้เดินใช่เป็นจังซี่ล่ะมาน้องมาแนงมับนี่ล่ะ
เต็ม
สาธุสาธุปัจจาริยเตาผู้ข้าเป็นผู้ปากผู้เว้าปรมาเตาสุปัตไตจักมาทางใดมาตะคำสนดโอดมกรังวตา อริยตาสุปตอกกมกตัมไฟถ้ำไฟโลกกมกตุดมนุษย์ทั้งหลายปรมาตาสุปแต อันผู้เรียนใช้สวดไปแล้วบ่แปลเขาก็ว่าเดาเอา
เอาไปนั่งให้
ปรมาตาสวดมั่วเพิ่นว่ามันเป็นจังซี่ล่ะถ้ามันลุบันดาลขึ้นพุทโธแล้วก็หันนำมาโกนำมากะอันใดอันเด้ออันในมักกันตนสนมนกันตามากาเปลี่ยนขอสองตัวสามตัวเด้อจานแต้มว่าหาสามผู้ขาว่าหาหนึ่งมึงบ่ถือบาทนี่มึงอย่าออก88เด้อลางกระมาตางตังมันก็ตนสนอ่อนมากระมาเต็มจานแต้มว่าหากูหาใส่คือกันอรหันเตมินะโมพุทธายะปกรมัตตะสุปเตียนเกียนเป็นเศร้าผู้ขาวเว้าจังซี่คือเว้าเล่นกินมาตำฟังให้เป็นธรรมเด้อพ่อแม่ปรเมแต่โสมกะเตียนเป็นจังซี่มาตะใด ขาตายฟื้นขึ้นมาก็สิว่าพุทโธพุทโธอยู่คำเก่านี่ล่ะปรมัตตะสุมกรสอนอ่อนมกะเตวิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอลาปเตหิเมชัปปยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโกตมเจหิจาอปารเกหิเมเมตังเมตังดิปารเกหิเมจตุปเรหิเมเมตังเมตังปหุปเรหิเมมามังอปารโกหิงสีมามังหิงสีดิปารโกมามังจตุปโรหิงสีมามังหิงสีปหุปโดสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาเจเกวราสัพเพปรณิปัสสันตุมากินจีปาปมาคมาอัปปมาโนบุตโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมานะวันตานิสิลิงกปานิอหิวิจิกาตตปดิอุนามาปีสลปุโมสีกากะตาเมลคากาตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภควะโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังภูวิรูปักอัตโตวสังโฆปรมติอิมกเตียนนุเรียนชัยสร้างสุระบารมตะแก่ร่างสังขารอริยตานสั้นบังโกนชนบังกตูองค์ปู่องค์ย่าบรมตวงดวงศีลดวงธรรมอริยธรรมสุมบันตาข้าพเจ้ากับผมมกรมตูพูดภาษาธรรมอริยธรรมสุมบันตนคนไม่รู้มนุษย์ไม่รู้ภูมิกรังกเตนังกตาขอโอกาสขออนุญาตทุกคนทุกท่านปริยตานสั้นบรรตูปู่เรียนชัยเป็นอย่างนี้อิติปิโสภควาสัมมาอรหังกิตตังภคินิเมเกเวสะโรมาตาสุปเตนเบนโสมตะวิรูปักขโกรยันโตสุปฏิวันตมกฏทั้งหมดทั้งปวงอริยมาตอกบอกแล้วไงปรมาตาถ้ากล่าวไม่ถึงก็โหสิโหสิอริยันโตส้นบันเตงกล่าวถึงแล้วก็นิมนต์เชิญอริยันตันส้นบันโตสีตุโตนาคราชพุทธจงนาคราชพุทธจรินนาคราชปรมาตาอนันตนาคราชปรมาตาสุปเตวิรูปักโขปัตโรมาเตเปเตเวโสปรมาตาสุวรรณโนตวันโนพุทโธธัมโมสังโฆอิติปิโสภควาสัมมาอรหังสมควรแก่เวลาปรมาตาสุปเตยนิหกรมาตันเทินท่านเสวยปกรมาตาพวกข้าพเจ้าจะพักกิจนะโม ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหนตุสัพเพติปาริโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปดังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาดานังดาดันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพดาภาวนาภิรตาหนตุกัจจันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเคนารักขังบันดาลมิสัพพโต
สาธุ
สาธุด้วยกันเลย FC มันมีอาจารย์แทน ใจ
ขึ้น ไปกันไหนกันไหนน้ำมากสูน้ำหาสูบัดกูน้ำหาสู
บรรยากาศ
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์แล้วละบัดนี้ พุทธคารวะธรรมคารวะสังฆคารวะโกรมติศีลธรรมทั้งหมดทั้งปวงกรมตวงพุ่มมาตามที่ได้กล่าวแล้วก็ดีบ่ได้กล่าวก็ดีศีลธรรมพุทธเจ้า84,000พระธรรมขันธ์ธรรมบรรลุบันดาลปรมัตถธรรมกถึกธรรมเทศนาธรรมวธรรมจาออกตองทำนองข้องธรรมธรรมตองระยะตองต้องมุโกโคมกรมะเต่าผู้กาเป็นผู้ปากผู้เว้ากรมเตียอรมไตขอบใจขอบคุณเจ้าฟ้าปรมาตาผู้ให้เกียรติปริยโตโสปไตที่มาไกลปริยโตโสปกระหเตือนว่าเป็นเหตุบังเอิญผู้ขามาจังได๋บุ้งปรมาโตโสปกรมาตาผ้ามาหรมาตาขอรับว่าอามะพันเตเด้อสา
สาธุ
ธุสาธุบาย เอาสิผู้หูบ่ซ้ำผู้เคยได้ สิผู้เคยบ่ซ้ำผู้เฒ่าได้สิปากเว้าบ่ซ้ำตาเย็นได้เขียนให้ถามโตตรงๆโลดเด้
สาธุ
สาธุ
มาแต่ไกลกระโดดเนาะ นั่งคันไหนออกคันนั้นปฏิว่าได้6 กับ 9ตัวเดียวกันปฏิว่าเอาอีกละบาดนั้น
หลวงปู่มาเสียงหัวเราะนี่แหละ
เป็นพิธีเปิดนะครับ เอาก้อนหมูดอก เอาไปผู้สวดมา
บวงสรวงอยู่ที่
ที่ อย่าเมาเมื่อยท่านอาจารย์แป๊บนึง
นี่ล่ะตอนหมุนอยู่นครนายก
ครับ
ไปสันเขาเพน
ครับ
สิมาปลุกเสกเหรียญเจ้าของรุ่นแรกอยู่นครนายกได้ใบซาผู้จังซี่ล่ะยองมาก็ไปหมุนมอนมอนหมุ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 นอยู่หั่นเด้ บ่แม่นซ่าก็ไปกระท่อมมันเขาว่า บอกเขาได้ว่าไปพักอีเลิศบ้านเฮานี่ล่ะกินคือเก่าละ ไปไหนบ่
บ้านเลขที่ครับ ลืม
พกมานำอยู่
พกมานำอยู่บ่
เฮ้ยสิขึ้นได้
มีบันไดบ่โอ้ยอยากให้เกียร์พ่อพุ่นแล้วที่จะได้เสียทุน
เอา
มีบันไดบ่
บ่มีบันได เอาหม่องใดเขียน
ในโอ่ง
เอาในโอ่งก่อน
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นหมองเขียนแล้ว
สามตัวเลยเด้อปู่
เด็ดบาทนี่กูเอาเด้อผู้ขาได้เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วศรีสะเกษยังเขาเมียนเด้อ
บ่อยๆนะ
บอกเลขถือกับปู่เดือนชัยปู่เดือนชัยหันบอกเลขบ่ถือกับลี่อยู่คือลินนี่ใส่เนาะบาดปากกา
เสียแล้วบ่เอาของผมบ่
เห็นปากกาบ่
เยี่ยมมาอยู่
ของเราเป็นแม่นว่า
เนี่ยเดี๋ยวอยู่ในธงเสือนั่นอีหยัง
ของเราก็แม่น
บ่
สีดำสีดำ
คนบ่คือหมู่จังซี่ดอกโกโกเกเวกมีหยาดบัดคำแต่ผู้ฤาษีสวงนี่บ่หรอ
เขาเอิ้นทำซอง 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เออ
โอ้ก็สิให้คนให้เบิ่งมาส่วนเราพี่อยู่พี่บาดมันก็บ่เห็นมาอาจารย์แซม
จะแซ่ไป
แซมกับแซมตัวไว้มื้อนี้
แซมกับแซม
แล้วหนูเดือนไส้เซ็ตลงมาในสามตัวสองตัว
เอารถปูเอ้ยจัดสามตัวเด็ดรถ
หนักเลยอ่ะเอาถอยออกมาอีกท่านถอย
ถ้าเคยเที่ยวหน้าเคยเฮ็ดกดเด็ดมาเต่าเขาเคยกินน้ำเคยฉันปริยตันขั้นมาไกลไฟเคยสว่างอริมาตาสาธุเด้อเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องต่ำเบื้องสูงปูนาคยานาคนาคีนาโคปรมาเตาโซมารมาเตาผู้ข้าพเจ้าระยะเตาโซปกรมาตาขอปรมาตาครวะครวะปรมาตาสุปตุพุทธบกังโสนังกัมมกรมตีแนวบดียภาปากเท่าแนวบดียภาเสียนคนเกียนมกตาขอพระคาถาดีมัคโคระยะโตโซปโตอรมาไตผู้ใดผู้ติดหนี้ทกสอยู่ครมาตาผู้เห็นผู้ขาเขียนให้เพิ่นลุกมัดหนี้ทกสอรมาตรวจค่างวดบริทรงกงมกรมาเตียค่าเมียหน่อยบริทรงค่าขี้ค่าคุกบริษัทนั่นมีสอดไปเส้นเข้าไว้เราเรือตาพี่กรมาติ่งตุ้มมาตอยบอกแก้จอยให้คักการมาตักต้มมาตอนอรมาตอนส้นมาตนคนกับสั่งกับมาปรมาตาสุปเตียนหนูเดียนไส้สร้างธุระเป็นผู้เขียนเขียนมาตาสุเด้ยปูเอยปรมาตาสุปเตกขันบ่ถือจะพาเขียนอย่างนี้กรมาเตกกันถึกแล้วเขียนสาธุเขียน
สา
สาธุ
สามตัวเด้อปู่
เห็นบ่เนาะนี่เนาะอ่ะเบิ่งเด้อเดี๋ยวซูมเอาเนาะ
ตัวใหญ่ๆนะปู่เด้อ โอมมั่งสุนั่งกังมะก่อย
เอานั่งให้เบิ่ง
ปล่อยผมต้มแซ่บผมลำจำจุมะอะอุเพียงปรมาตะสุปกตูนศูนย์นำลำผมอำลำลำโอรมะต่ำสุมกะตอย
50
บักคำหน่อยมาเมลาปกระมาตะสุปตาฟังกระเสียงหัวโหลด
505
55
505
505
21
50521
505
50521
50521
เอาดีๆ แล้วก็สิลักแอ่งไปขายเลย
เขาสิลัก 50521
สโก มังโก อิสโมโก ล็อก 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 อัสเมเต เวสปะเทศ ร้อยเอ็ด เขตหัวเมือง เครื่องวัตถุเด้อ ปู่จะขายหน้าขายตาบ่เคยน้อยเด้อ ปะกรมตาสุปะเตา เอามากุกกามากาบรมตนบนล่างหน้าหลัง เป๊ะ เป๊ะ เพียง
เพียง
สาธุค่ะ
มีหูมีตาเด้อ สว่างเด้อ อิ่มหนำสำราญเด้อ สาธุ
สาธุ
เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนเด้อ
เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแต่ละช่อง กล้องมันหลาย
50521 ค่ะ ปู่เดือนชัย เขียนให้ชัดๆ สามตัวตรง สองตัวล่าง 50521
เป็นยังเด่นน้ำดอก
ตาเต็มอยู่
แต่ก่อนมันเปาะปองๆ จักหน่อยก็ได้
ฮะ
เราว่าเราสิไอ้ซอง
ซองสอดนะครับ ซองสอดนะครับ
ย้อนหัวเนี่ยบ่ล่ะผู้ตาย